สามวิธีทำการตลาดบน TikTok ที่มือใหม่ต้องรู้นะครับ เรามาฟังด้วยกัน วิธีที่หนึ่งคือ เข้าไปศึกษาคู่แข่งของคุณก่อน คนที่ขายสินค้าประเภทเดียวกันกับคุณนะวิธีการนำเสนอของเขา วิธีการปิดการขายของเขา วิเคราะห์ช่องของเขาทั้งหมดนะครับ รวบรวมข้อมูลของคู่แข่งทุกเจ้าเท่าที่คุณทำได้ แล้วนำจุดเด่นมาทำช่องของคุณเองนะครับ ข้อสองครับ ตั้งเป้าของตัวคุณเองนะฮะกำหนดเป้าหมายว่า เนื้อหาที่คุณจะนำเสนอในช่องของคุณ จะเป็นไปในทิศทางไหน ไม่ทำเนื้อหาตามอำเภอใจนะคุณต้องทำคอนเทนต์กับเป้าหมายให้ไปในทิศทางเดียวกันกับธุรกิจของคุณนะครับ วิธีที่สามครับ ความสม่ำเสมอในการโพสต์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ คุณต้องมีตารางการโพสต์เนื้อหาที่ชัดเจนนะฮะจะโพสต์วันไหนกี่ครั้ง และจะโพสต์เวลาไหนกี่โมงนะฮะคุณต้องทำให้ได้ตามนั้นนะฮะให้ลูกค้าหรือผู้ติดตามของคุณเห็นคุณอย่างสม่ำเสมอ เพราะการตัดสินใจซื้อสินค้าในแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ และน้อยคนที่จะตัดสินใจซื้อจากการเห็นสินค้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กับช่องของคุณดูนะครับ